สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติค่ะรายการของเราอำนวยการผลิตโดยคุณสุรเดชคุ้มปากพิงประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะตั้งแต่เวลา 7:30 น.จนถึง 8 น.ค่ะวันนี้นิสหน่อยวิจิตราจันเข็มอยู่ดูแลคุณผู้ฟังนะคะทักทายคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการทางเครือข่ายวิทยุชุมชนทาง 23 สถานีด้วยแล้วก็ ทักทายท่านที่ติดตามผ่านทางหอกระจายข่าวเสียงตามสายทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเลยค่ะวันนี้ต้อนรับทุกท่านนะคะในเช้าวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ค่ะวันนี้นิดหน่อยมีข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรมาฝากกันเช่นเคยรวมไปถึงช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งได้พบกับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรแน่นอนค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยช่วงแรกของรายการติดตามพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะคุณผู้ฟังคะวันนี้ 29 พฤศจิกายนแล้วก็ต่อเนื่องไปนะคะจนถึงช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็มีการคาดหมายลักษณะอากาศนะคะในระยะนี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างจะเคลื่อนผ่านประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่างลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้พื้นที่ภาคใต้ตอนกลางแล้วก็ตอนล่างเนี่ยมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่นะคะหลายๆท่านได้ติดตามข่าวกันในพื้นที่ภาคใต้นะคะก็ มี พายุฝนนะคะแล้วก็มีน้ำท่วมด้วยนะคะก็ได้รับผลกระทบหลายพื้นที่เลยในช่วงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่มีฝนตกลงมาแล้วเนี่ยนะคะก็ บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้นะคะจะเริ่มมีกำลังอ่อนลง ก็จะทำให้ ประเทศไทยตอนบนค่ะมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ 1-3 องศาเซลเซียสแต่ว่ายังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้านะคะ แล้วก็ ในพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยนะคะก็จะมีฝนลดลง ช่วงประมาณวันที่2ถึง3ธันวาคมค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าช่วงนี้นะคะก็ลักษณะอากาศอย่างในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะคะอากาศยังคงเย็นอยู่ในช่วงเช้าๆอุณหภูมินะคะช่วงนี้เนี่ยต่ำสุดนะคะอยู่ที่ประมาณ 16ถึง24 องศาเซลเซียสนะคะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28ถึง35 องศาเซลเซียสค่ะส่วนในพื้นที่บริเวณยอดดอยอากาศหนาวนะคะยอดดอยเนี่ยเขาอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ6ถึง15 องศาเซลเซียสนะคะ ในพื้นที่ตอนบนที่มีอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะก็ อย่าลืมค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะส่วนพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ เลี้ยงสัตว์ปีกนะคะอันนี้จะต้องควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเรือนค่ะอย่าให้เปลี่ยนแปลงรวดเร็วเพื่อที่จะป้องกันสัตว์เลี้ยงนะคะให้เขาเนี่ย ได้มีการปรับตัวก็คือให้เพิ่มความอบอุ่นนะคะในโรงเรือนนะคะแล้วก็ เน้นย้ำว่าจะต้องมีการวางแผนการใช้น้ำนะคะอย่างประหยัดด้วยนะคะเพราะว่าจะได้มีน้ำไว้ใช้นะคะหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ ช่วงหน้าแล้งแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็เรื่องของน้ำท่าอันนี้ก็จะต้องใช้กันอย่างประหยัดนะคะเอาละค่ะก็ ขอบคุณพยากรณ์อากาศนะคะขอบคุณพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยค่ะและในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามเรื่องราวของสภาพอากาศกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วติดตามกันต่อเนื่องเลยนะคะกับช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะคุณสุรเดชคุ้มปากพิงประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรมารอพบกับคุณผู้ฟังอยู่แล้วติดตามรับฟังกันค่ะ
ขอบคุณพี่นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มนะครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงคุยกันวันศุกร์นะครับ กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร วันนี้อยู่กับผม สุรเดชคุ้มปากพิง ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะครับ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ สถานีวิทยุชุมชน เสียงตามสายหอกระจายข่าว แล้วก็ สถานีวิทยุชุมชน ต่างๆนะครับ ที่รับสัญญาณหรือนำ เทปรายการนี้ไปออกอากาศในพื้นที่ไปเผยแพร่และให้พี่น้องประชาชนใน จังหวัดพิจิตรได้รับทราบนะครับ วันนี้นะครับ ก็มีข่าวดีครับสำหรับพี่น้อง ประชาชนชาวไทยนะครับ เป็นข่าวจากทำเนียบรัฐบาลนะครับ ก็เป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้คนไทย นายพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ ก็บอกนะครับว่ากระทรวงพลังงานจะมีการประกาศลดค่าไฟงวด เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน 2568 จากค่าไฟฟ้าเฉลี่ยในงวดปัจจุบันคือเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม 2567 ซึ่งอยู่ที่ 4.18 บาทต่อหน่วย อันนี้ จะลดลงอีก 3 สตางค์ต่อหน่วย หรือค่าไฟก็จะลดลงเหลือ 4.15 บาทต่อหน่วย ก็จะมีผล ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน 2568 ทั้งนี้ เพื่อช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพ แล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่ ปี 2568 ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับ โดยนายพิรพันธ์ก็บอกนะครับว่า ได้รับแจ้งเบื้องต้นเป็นข่าวดีจากทางสำนักงานกกพ.นะครับ ซึ่งจะปรับค่าไฟฟ้าในงวด หน้าคือช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน 2568 ลงได้อีก แล้วก็เหลือเฉลี่ยหน่วยละ 4.15 บาท หลังจากที่ท่านได้ ขอให้ทุกหน่วยงานได้ไปลอง ดูว่าจะสามารถลดค่าไฟได้ลงอีกหรือไม่เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งในนามของรัฐบาลแล้วก็กระทรวงพลังงาน ก็ถือโอกาสนี้มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณกกพ.ในฐานะหน่วยงานหลัก ขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แล้วก็ปตท.นะครับ ในการร่วมกัน กับรัฐบาลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ภายหลังสิ้นสุดกระบวนการรับฟังความคิดเห็น การประชุมคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ในวันที่ 27 ที่ผ่านมาครับ ก็ได้มีมติเห็นชอบ ทบทวนค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า FT และค่าไฟฟ้าเรียกเก็บเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน 2568 โดยให้เรียกเก็บ ลดลงเหลือ หน่วยละ 4.15 บาทนะครับ เป็นผล จากการที่ได้มีการทบทวนตัวเลข แล้วก็ ประมาณการที่เกี่ยวข้อง ซึ่งกกพ.จะได้มีการ ประกาศอย่างเป็นทางการต่อไปนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับ ซึ่งรัฐบาลก็หาทางที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ ซึ่งค่าไฟฟ้าเนี่ย ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตนะ เพราะว่าทุกบ้านต้องใช้ไฟฟ้านะ อยู่ อยู่ในเมืองที่มีระบบสายไฟฟ้าเนี่ยก็ทุกบ้านก็ต้องใช้ ในการที่จะใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเช่นตู้เย็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าต่างๆนะครับอันนี้ก็จะสามารถ ช่วยลดค่า ครองชีพของพี่น้องประชาชนได้ส่วนหนึ่งครับ เกี่ยวกับฟืนในไฟเนี่ยครับ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยครับ มีสิ่งที่เทศบาลเมืองพิจิตร ก็ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนในเรื่องของการระวังอัคคีภัยในช่วงฤดูหนาวนะครับ ดร.สุรพลเตียวตระกูลนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองพิจิตรนะครับ ก็กล่าวนะครับว่าเนื่องจากขณะนี้ได้เข้าสู่ฤดูหนาว สภาพอากาศหนาวเย็นแล้วก็แห้งแล้งนะครับแล้วก็มีลมหนาวพัดตลอดเวลา ทำให้ต้นไม้แล้วก็ต้นหญ้าเริ่มเฉาแล้วก็แห้งเหี่ยว รวมถึงวัตถุต่างๆที่เป็นเชื้อเพลิงที่มีสภาพแห้งกรอบ พร้อมจะลุกไหม้ได้ตลอดเวลานะครับหากได้รับความร้อนเพียงพอ นะครับ ซึ่งจะก่อให้เกิดเป็นเพลิงลุกไหม้ต่อเนื่อง เป็นเพลิงรายใหญ่ได้ นับเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับ ก็มีข้อที่ทางเทศบาล ออกมาแนะนำก็คือ 1นะครับเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านเรือนนะครับ กำจัดวัตถุต่างๆที่ไม่จำเป็นหรือที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ออกจาก ที่เทศบาลจัดไว้ให้นะครับเพื่อที่เทศบาลจะได้นำเจ้าหน้าที่ไปเก็บทำลายในที่ที่ปลอดภัย นะครับทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการลดวัตถุเชื้อเพลิงในบ้านของท่านนะครับ 2นะครับกำจัดหญ้าและวัชพืชต่างๆที่อยู่ในบริเวณบ้านและรั้วบ้านนะครับเพื่อป้องกันการติดต่อลุกลามของไฟนะครับซึ่งอาจจะติดต่อลุกลาม มาจากที่อื่น หรือบริเวณใกล้เคียงได้นะฮะ3นะครับ ระมัดระวังการใช้ก๊าซหุงต้มอาหาร หรือการใช้ความร้อนจากเครื่องใช้ความร้อนอื่นๆภายในบ้านหรือร้านค้าของท่านนะครับโดยปิดวาล์วที่หัวถังแก๊สหลังจากการใช้งานแล้วก็ปิดเครื่องใช้ความร้อนทุกครั้งที่เลิกใช้งานนะครับ แล้วก็ ดูแลตักเตือนบุตรหลานของท่านนะอย่าให้เล่นไม้ขีดไฟหรือไฟแช็กเป็นอันขาดนะครับแล้วก็ระมัดระวังการจุดพลุประทัดดอกไม้เพลิง และโคมลอยนะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรงดการจุดพลุประทัดดอกไม้เพลิง เพราะอาจทำให้เกิดอัคคีภัยได้นะครับ แล้วก็ให้สำรวจนะครับสายไฟฟ้าทั้งภายนอกและภายในอาคารบ้านเรือนของท่านนะครับ หากมีสภาพที่เก่าชำรุดควรจัดเปลี่ยนใหม่โดยช่างที่มีความชำนาญงานนะครับเพราะหากปล่อยทิ้งไว้อาจเป็นสาเหตุให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร แล้วก็ก่อให้เกิดอัคคีภัยกับบ้านเรือนของท่านได้นะครับ แล้วก็การจุดธูปเทียนบูชาพระเนี่ย ก็ขอให้จัดหาวัสดุที่ทนไฟ รองรับไว้นะครับ แล้วก็เฝ้าดูจนกว่าจะมอดดับ อย่าจุดธูปเทียนบูชาทิ้งไว้ แล้วก็ออกไปนอกบ้านโดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ก่อนออกไปทำธุระนอกบ้านทุกครั้งเนี่ยต้องแน่ใจว่าได้ปิด วาล์วที่หัวถังแก๊สหุงต้ม แล้วก็ปิด เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเรียบร้อยแล้ว รวมทั้งดับ ธูปเทียนที่จุดบูชาพระแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ควรจัดหาเครื่องมือเครื่องใช้ในการดับเพลิงขั้นต้นไว้ประจำบ้าน เช่น เครื่องดับเพลิงถังเคมีนะครับ หรือจัดเก็บกักน้ำใส่โอ่งถังหรือภาชนะอื่นไว้สำหรับดับเพลิงนะครับ ซึ่งหากท่านมีความจำเป็นต้องเผาเศษหญ้าแห้งหรือวัชพืชในเขตที่ดินของท่าน ให้แจ้งความช่วยเหลือไปที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ ฝ่ายป้องกันและรักษาความสงบ สำนักปลัดเทศบาลเมืองพิจิตร เพื่อจะได้จัดเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญ แล้วก็พร้อมรถยนต์ดับเพลิง รถยนต์บรรทุกน้ำมาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับท่าน เพื่อป้องกันการติดต่อลุกลามของไฟที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งหากท่านเนี่ยพบเห็นเพลิงไหม้นะครับ ก็แจ้งได้ที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ ฝ่ายป้องกันและรักษาความสงบ สำนักปลัดเทศบาลเมืองพิจิตรนะครับ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 199 นะครับ หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 056 611 306 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้ช่วงเวลาของคุยกันวันศุกร์หมดลงแล้วนะครับ คงต้องมอบหน้าที่นี้ต่อให้กับพี่นิดหน่อยวิจิตราจันเขมกันต่อนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ วันศุกร์หน้าพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณสุรเดชคุ้มปากพิงด้วยนะคะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรของเรานำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยและติดตามกันต่อเนื่องค่ะสำหรับในช่วงนี้กับข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะนิดหน่อยก็นำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายกิจกรรมเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะพาไปติดตามกันก่อนเลยกับการจัดงานวันกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในปีนี้จัดงานภายใต้แนวคิด2ทศวรรษ กองทุนแม่ของแผ่นดินครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็งนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้ร่วมกันแสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะรวมไปถึงเป็นการขับเคลื่อนงานด้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะผ่านโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินนั่นเองนะคะก็ มีการ กล่าวคำปฏิญาณตนนะคะแล้วก็มีการจัดแสดงนิทรรศการเผยแพร่แนวทางการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะแล้วก็มีผลงานของหมู่บ้านของชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินในระดับจังหวัดนะคะที่ประสบความสำเร็จในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้มาจัดแสดงนิทรรศการกันด้วยนะคะที่หอประชุมจังหวัดพิจิตรศาลากลางจังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะแล้วก็อีกหนึ่งงานก็คือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวนะคะทางด้านของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรค่ะก็ได้มีการจัดนิทรรศการนะคะเพื่อที่จะสร้างความตระหนักให้แก่ประชาชนนะคะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวนั่นเองนะคะเพื่อที่จะยุติความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวนั่นเองค่ะต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะในสังคมไทย ในยุคปัจจุบันถามว่ายังมีอยู่ไหมยังคงมีอยู่นะคะยังคงมีอยู่ก็ ทางด้านของพมจ.ค่ะหรือว่าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรนะคะก็เลย ได้มีการรณรงค์เกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยนะคะอย่างแรกเลยก็จะต้องสร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะอ่ะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะมีการจัดเวทีสัญจรพลังบวรร่วมพัฒนาพิจิตรนะคะปีที่6ครั้งที่40และเวทีผู้สูงอายุสัญจรปีที่13ครั้งที่116นะคะก็เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนะคะแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมนะคะเครือข่ายพลังบวร ในครั้งนี้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจัดขึ้นที่อำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรนะคะที่วัดหนองยะปล้องหมู่ที่2ตำบลวังโมกอำเภอวชิระบารมีค่ะก็มีการนำการแสดงนะคะจากเครือข่ายชมรมผู้สูงอายุแล้วก็มีการจัดแสดงนิทรรศการต่างๆผลการดำเนินงานของชมรมผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ของชมรมผู้สูงอายุแล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะมาร่วมงานกันนั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่เราได้เห็นถึงการพัฒนานะคะในยุคนี้ก็เป็น ยุคของสังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะในพื้นที่จังหวัดพิจิตรก็มีจำนวนของผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้ล่ะค่ะก็จะช่วยต่อยอดนะคะแล้วก็จะช่วยในการ พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุของเรานั่นเองค่ะเอาล่ะค่ะติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดพิจิตร เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคัดสรรข่าวเด่นมาฝากคุณผู้ฟังการติดตามอีกหนึ่งเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายรัฐบาลในช่วงนี้ค่ะติดตามกันได้เลยนะคะกับช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
คุณผู้ฟังคะเรื่องนี้ต้องขยายวันนี้จะพาไปติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะก็เรียกได้ว่ามีการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือ กับต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะคะก็ มีการจัดพิธีลงนามและแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่าง สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนแห่งราชอาณาจักรไทยกับกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์นะคะก็เป็นการกระชับความร่วมมือระหว่างข้าราชการของไทยและสิงคโปร์นั่นเองนะคะแล้วก็จะมีการเดินหน้าเกี่ยวกับความร่วมมือในเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวความมั่นคงทางอาหารรวมไปถึง เรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะในอาเซียนนะคะความร่วมมือด้านพลังงานนะคะก็เหล่านี้แหละค่ะจะเป็นความร่วมมือระหว่างไทยและสิงคโปร์ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ไทยกับสิงคโปร์นะคะก็ได้ มี เป็นเพื่อนบ้านเนาะเรียกได้ว่ามีมิตรไมตรีแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน60 ปีแล้วล่ะค่ะคุณผู้ฟังความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและสิงคโปร์นะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ไปเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามนะคะแล้วก็จะมีทางด้านของนายลอเรนซ์วองนะคะนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์ด้วยนะคะแล้วก็หลังจากนี้นะคะหลังจากที่มีการ ไปการันตีถึงก้าวสำคัญค่ะคุณผู้ฟังของมิตรภาพของไทยและสิงคโปร์แล้วเนี่ยนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็เตรียมที่จะขึ้นเหนือตอนนี้ก็มีการเดินทางเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่และเชียงรายนะคะ ไปเชียงใหม่เชียงรายนะคะจนถึงวันที่1ธันวาคมนี้เพื่อประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่นะคะแล้วก็เตรียมแผนเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่เศรษฐกิจการส่งมอบมาตรการช่วยเหลือลดหย่อนด้านภาษีต่างๆให้กับประชาชนรวมไปถึง เรื่องของการติดตามปัญหาต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือนะคะก็คือเรื่องของปัญหาหมอกควันไฟป่าฝุ่นละออง PM 2.5 แล้วก็ปัญหายาเสพติดบริเวณชายแดนรวมถึงการท่องเที่ยวด้วยนะคะเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวรวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ให้เกิดรายได้นะคะกระจายไปสู่พี่น้องประชาชนนั่นเองนี่ก็เป็น เรื่องราวข่าวเด่นนะคะเกี่ยวกับภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะดูเวลาแล้วก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วละค่ะสำหรับรายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามนะคะก่อนจากกันไปเชิญชวนคุณผู้ฟังค่ะ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าวันพ่อนะคะก็เป็นกิจกรรมของทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรนะคะเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าวันพ่อช่วยต่อลมหายใจผู้ยากไร้ 5 ธันวาคม 2567 ค่ะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะแล้วก็เป็นการสมทบทุนเข้ากองบุญผู้ให้จังหวัดพิจิตรด้วยในการที่จะนำไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาปรับปรุงซ่อมแซมบ้านผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการผู้สูงอายุคนไร้ที่พึ่งหรือว่าผู้ที่ขาดโอกาสทางสังคม ท่านที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะวันที่5ธันวาคมนี้ก็สามารถที่จะจัดตั้งเป็นกองผ้าป่าไปร่วมงานได้นะคะ5ธันวาคมเวลา 7 นาฬิกาที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงค่ะหรือว่าจะร่วมบุญนะคะผ้าป่าสามัคคีนะคะได้ทาง ช่องทางของบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาพิจิตรนะคะชื่อบัญชีกองบุญผู้ให้จังหวัดพิจิตรหมายเลขบัญชีเลขที่610 310 3037นะคะ610 310 3037นะคะก็สามารถไปร่วมบุญกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามนะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับน้องมุกพัชรินทร์สิริค่ะพบกันที่นี่ที่เดิมเวลาเดิมนะคะวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วขอบคุณเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง23สถานีด้วยแล้วก็เครือข่ายอบมชค่ะที่ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเลยที่สำคัญขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันในช่วงเช้าๆแบบนี้เป็นประจำนะคะก็ยังไงนะคะจากลากันไปวันนี้ก็โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์สำหรับวันนี้จากลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชวนชมการถ่ายทอดสด พิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ ประจำปี 2567 ณ พระลานพระราชวังดุสิต ในวันที่ 3 ธันวาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา เป็นการสวนสนามครั้งแรกในรัชกาลที่ 10 ซึ่งดำรงพระราชฐานะองค์จอมทัพไทย แสดงออกถึงความจงรักภักดี ความเข้มแข็ง และความพร้อมเพรียงแห่งกองทัพไทย